DC Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Zootopia นครสัตว์มหาสนุกถ้าพร้อมกันแล้วเริ่มได้ เมื่อหลายพันปีก่อน ความกลัวทรยศความกระหายเลือด พลังเหล่านี้แหละที่ครอบครองโลกของเรา โลกที่เหยื่อต้องหวาดกลัวผู้ล่า โลกที่ถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ผู้ล่าที่โหดร้าย และเหยื่อที่อ่อนแอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ก็ได้มีวิวัฒนาการเกิดขึ้น และก้าวข้ามวิถีชีวิตดั้งเดิมได้ทำให้ตอนนี้ผู้ล่าและเหยื่อนั้นสามารถอยู่ด้วยกันผูกพันกลมเกลียว และทุกๆคนก็ต่างมีความฝันของตัวเอง และเจ๊กระต่ายตัวนี้ก็คือจูดี้ฮอฟนางเอกของเราไงล่ะ เจ๊แก่นั้นอยากเป็นตำรวจ และจูดี้ก็อยากใช้ชีวิตที่เมือง Zootopia เพื่อช่วยผู้คนล่ะครับ แต่การที่เธออยากเป็นตำรวจนั้นพ่อแม่ของเธอไม่สนับสนุนเลย เพราะว่าไม่เคยมีกระต่ายตัวไหน เคยเป็นตำรวจมาก่อนล่ะครับ แต่มันก็ไม่สามารถลดความยากของจูดี้ได้ ในงานนั้นจูดี้มาสังเกตได้ว่าต้องมีส้นตีนอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแน่ๆ ไอ้จิ้งจอกเกรมันได้แกล้งพวกเด็กๆอยู่ นางเอกก็ไปห้ามมันครับ ว่าอย่าทำแบบนี้นะครับบางหามมันก็ผลักนางเอกเลย แต่เจ๊ฮอปก็สู้มันตอบจนไอ้เกขวนหน้าเธอเข้าให้เลยล่ะครับ และเหตุการณ์นี้ก็ทำให้จูดี้ฮอฟอยากเป็นตำรวจเข้าไปใหญ่ เวลาผ่านไปณ academy ของตำรวจ เจจูดี้ก็ได้มาเรียนที่นี่ด้วย และที่นี่ก็มีบททดสอบมากมาย นางเอกของเราที่ตัวเล็กกระจิริดก็ไม่ผ่านด่านพวกนั้นสักอัน เจจูดี้ก็พยายามอย่างมาก ฝึกฝนหนักกว่าสัตว์ตัวอื่น จนเธอมีความเร็ว ความคล่องตัวและความฉลาดหลักแหลม และสามารถเอาชนะพวกสัตว์ตัวใหญ่ๆได้เลยเว้ยจนเจ๊แกได้รับตำแหน่งเป็นตำรวจ แถมก็มีคะแนนสูงสุดในรุ่นด้วยแหละครับ และเจ๊จูดี้ก็สามารถไปทำงานที่ Zootopia ได้แล้วล่ะ ชิบหายเลยล่ะลูกเอ้ยพ่อและแม่ของจูดี้ก็ได้มาบอกลาลูกของเขา และได้เตือนจูดี้ไปว่าที่นั่นมันอันตรายมากนะลูกรัก เดี๋ยวพ่อจะให้ของป้องกันตัวไว้นะจ๊ะ และจูดี้ฮอฟก็ได้เดินทางไปที่ Zootopia เลย และแล้วเธอก็ได้เดินทางมาถึงมหานครที่สวยสดงดงาม และเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ที่นี่ก็คือ มหานคร Zootopia มีสัตว์นานาพันธุ์ใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่ จูดี้เธอก็ได้มาอาศัยอยู่ในห้องพักร้ายๆห้องหนึ่ง เธอก็ตื่นเต้นกับการทำงานวันแรกมาก และในวันรุ่งขึ้นนางเอกของเราก็ได้ออกมาทำงาน และเธอก็ได้เอาสเปรย์จิ้งจอกของพ่อเธอติดมาด้วย ณสถานีตำรวจใจกลาง Zootopia นางเอกก็ได้มาเจอกับเบนจามิน เสือดาวตัวอ้วน ที่เขาได้แนะนำนางเอกให้ไปที่ห้องประชุมครับ ในห้องประชุมนั้นก็มีแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย และสารวัตรโบโก ก็ได้มาเริ่มการประชุม พี่แกได้บอกว่าตอนนี้มีคดีสัตว์หายที่ Zootopia กว่า 14 คดี และเขาได้มอบหมายหน้าที่ให้กับทุกๆคน แต่เขาก็ให้เจฮอปของเราไปเป็นจราจรล่ะครับ อะไรครับเนี่ย เจ้าหน้าที่จูดี้ฮอฟก็ได้เริ่มทำงานของเธอเลย เธอก็เดินแจกใบสั่งให้กับรถที่ทำผิดกฎไปทั่ว และเธอก็ได้มาสังเกตเห็นจิ้งจอกตัวส้มตัวหนึ่งที่เขากำลังแอบไปที่ร้านไอติม จูดี้ก็แอบตามเขาไป และได้เห็นว่าเจ้าหมาจิ้งจอกนั้นพาลูกของเขามาซื้อไอติม แต่ช้างเจ้าของร้านมันเอาแต่ไล่อย่างเดียวเลย จูดี้ก็เลยมาเคลียร์ให้ จนพี่ช้างเจ้าของร้านก็ยอมขายให้กับเจ้าจิ้งจอกตัวนั้น แต่ไอ้จิ้งจอกสีส้มมันก็ลืมเอากระเป๋าตังค์มา จนเจ๊ฮอปสงสารและควักเงินตัวเองซื้อไอติมให้กับจิ้งจอกตัวนั้นเลยล่ะครับ พี่จิ้งจอกก็มาขอบคุณเจ๊ฮอปอย่างแรง ขอบคุณนะน้องสาว จูดี้ก็ทำงานจราจรของเธอต่อไป และได้เห็นว่าไอ้สองจิ้งจอกนั้นมากำลังทำส้นตีนอะไรอยู่ เจ๊เกก็ได้แอบมองอยู่ห่างๆเลย พวกมันก็ได้แอบเอาไอติมนั้นไปละลายใส่ขวด และก็ได้ไปที่เมืองหิมะ เพื่อที่จะแช่แข็งไอติมพวกนั้น และเมื่อถึงเวลาเลิกงาน มันก็ได้เอาไอติมพวกนั้นมาขายให้กับเจ้าหนูแฮมสเตอร์ล่ะครับ แถมมันก็เอาไม้ไอติมนั้นไปขายพวกหนูต่ออีกด้วย หัวการค้าสุดๆเลยมึงเนี่ย นางเอกของเราก็จะจับมันเลย ไอ้จิ้งจอกสีส้มตัวนี้มันมีชื่อว่านิกไวพระเอกของเราไงล่ะ มันก็พูดยั่วนางเอกเลยว่าเธอมาที่นี่ เพราะว่าความฝันโง่ๆของเธอใช่ไหมล่ะ แถมมันก็หลอกฮอปจนเธอเดินเหยียบซีเมนต์เลยล่ะครับช้ำใจพระเอก และในคืนนั้นหลังจากที่จูดี้ได้ทำงานวันแรก เธอก็รู้สึกเหนื่อยล้าร่างกายอ่อนแรงกับเมืองนี้มาก แต่เมื่อพ่อและแม่ของเธอโทรมา เธอก็ต้องทำเหมือนว่างานของเธอนั้นมีความสุขมากๆล่ะครับ แถมเอกข้างห้องมันก็เสียงดังมากทั้งคืนเลย ในวันรุ่งขึ้น เจ้าหน้าที่ฮอฟก็ได้ไปทำงานจราจรของเธอต่อ แต่ก็โดนประชาชนด่ายับเหมือนเดิม จูดี้ถึงกับหงอยเลยล่ะครับ แต่แล้วก็ได้มีไอ้หน้าส้นตีนตัวหนึ่งมันขโมยของจากร้านค้าไป นางเอกของเราก็วิ่งตามมันสุดชีวิตเลย เธอก็ดีใจเลยสิ ที่ได้ทำงานตำรวจจริงๆสักที จูดี้ก็ไล่ไอ้ส้นตีนตัวนั้นเข้าไปในเมืองของพวกหนู มันก็ยังหนีไม่หยุด และมันก็ได้ถีบโดนัทยักษ์จนกลิ้งมาทั่วเมืองเลย มันก็กำลังจะทับหนูตัวหนึ่งแล้วล่ะ แต่จูดี้ก็ได้ไปช่วยเธอเอาไว้ และเธอก็สามารถจับไอ้โจรหน้าส้นตีนนั้นไว้ได้ แต่สารวัตรโบโกก็ด่าเธอยับเลย เพราะว่าเธอนั้นละทิ้งจุดประจำการ เพียงเพราะแค่ไปจับขโมยหัวหอมเนี่ยนะ แต่แล้วก็ได้มีคุณนายออตเทอร์ตันมาหาสารวัตร และเธอก็ได้บอกว่าสามีของเธอนั้นได้หายตัวไป10 กว่าวันแล้ว ขอให้พวกตำรวจรีบช่วยหาสามีเธอหน่อยเถอะ จูดี้ก็เลยอาสาไปหาตัวสามีของเธอให้ล่ะครับ แต่สารวัตรก็ไม่พอใจมาก เพราะว่านางเอกนั้นขัดคำสั่งของเขา และพี่แกก็ได้ไล่นางเอกออกเลย แต่แล้วก็ได้มีผู้ช่วยนายกมาหาเธอ และก็ได้ให้กำลังใจกับจูดี้ จนสารวัตรก็ต้องยอมให้จูดี้ทำงานนี้ครับ แต่ขอให้เวลาเธอแค่ 48 ชั่วโมงในการไขคดีนี้ทำไมน้อยจังเลยอะคะ แต่เธอก็จะทำมันอยู่ดีครับ จูดี้ได้มาหาเบาะแสกับเบนจามิน แต่เบาะแสก็มีแค่รูปภาพใบเดียวนี่แหละ บ้าบอจริงเชียว แต่เธอก็ได้เห็นว่ามันกำลังแดกไอติมแท่งของนิกอยู่ และเจ๊ฮอปก็มุ่งหน้าไปหาเขาทันที เธอก็มาถามเบาะแสกับนิกแต่พระเอกก็ไม่ยอมบอกอะไรกับเธอจนจูดี้ต้องขู่พี่แกเลยเพราะว่านิกนั้นไม่เคยเสียภาษีส้นตีนอะไรสักอย่างแถมนางเอกก็ได้อัดเสียงของนิกไว้เก็บเป็นหลักฐานอีกด้วยจนพี่นิกก็ต้องบอกเบาะแสและช่วยเธอตามหาเอ็นมิดออตเทอร์ตันเลยล่ะครับนิกได้พาตัวเธอไปที่แห่งหนึ่งทั้งสองก็ได้มาเจอกับไอ้วัวหน้าส้นตีนตัวหนึ่งเขาก็ได้บอกว่าให้ไปถามครูโยคะสิเขาอาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ทั้งสามก็ได้มาหาช้างที่เป็นครูสอนโยคะให้กับเอ็นมิดออตเทอร์ตันแต่เธอก็ไม่รู้ส้นตีนอะไรสักอย่างจนพี่วัวได้บอกรายละเอียดเกี่ยวกับเอ็นมิดทั้งหมดเลยล่ะครับและทำไมมึงไม่บอกตั้งแต่แรกวะเนี้ยจูดี้มันต้องการค้นหาทะเบียนรถที่เอ็มมิดนั้นได้นั่งไปพระเอกก็เลยพาเธอมาหาเพื่อนของเขาที่กรมขนส่งแหละครับที่นี่มันมีแต่สล็อตทั้งนั้นเลยมันทำงานช้ามากถึงมากที่สุดทั้งสองก็ได้มาเจอกับแฟลชและได้ขอให้เขานั้นหาทะเบียนรถให้หน่อยแต่พี่แกก็ทำงานเชื่องช้าเหมือนเดิมและจนกว่าจะเสร็จก็ปาไปค่ำเลยไว้ทั้งสองก็ได้มาที่ทันด้าเท้าเพื่อที่จะหาตัวของเอมินออตเทอร์ตันต่อแต่นิกมันไม่ยอมที่จะไปแล้วเพราะว่าเขาได้ทำตามคำสั่งของนางเอกเสร็จแล้วล่ะแต่จูดี้ก็ไม่ยอมให้ปากกาอัดเสียงนั้นกลับจนพี่แกนั้นต้องยอมไปช่วยจูดี้ต่อเลยพวกเขาก็ได้มาเจอกับรถลิมูซีนที่ออตเทอร์ตันเคยนั่งและที่รถคันนี้มันเต็มไปด้วยรอยเขี้ยวเล็บที่โหดร้ายมากแถมทั้งสองก็ได้มาใจเอกกับหมีขั้วโลกยักษ์และทั้งคู่ก็โดนพวกมันจับตัวไปเลยไอ้นิกมันก็ได้เล่าแหละครับว่ามันเคยมีเรื่องกับหัวหน้าของพวกหมีพวกนี้ด้วยแหละและแล้วพวกเขาก็ได้มาเจอกับหัวหน้าของมัน มันมีชื่อว่ามิสเตอร์บิ๊กมันเป็นหนูตัวน้อยล่ะครับมันยังโกรธไอ้นิกอยู่ที่นิกเคยหลอกมันจนมันสั่งฆ่าทั้งคู่เลยแต่แล้วลูกสาวของพี่บิ๊กก็ได้มาห้ามเอาไว้เพราะจูดี้เคยช่วยเธอเอาไว้จากโดนัทยักษ์ล่ะครับและวันนี้ก็เป็นงานแต่งของลูกสาวของมิสเตอร์บิ๊กด้วยทั้งคู่ก็ได้มาร่วมงานกันและมิสเตอร์บิ๊กก็ได้เล่าว่าเขานั้นรู้จักกับเอมินออตเทอร์ตันเพราะว่าเขานั้นเคยมาจัดดอกไม้ที่นี่แหละครับและวันนั้นเขามีเรื่องจะคุยกับเอมิดก็เลยส่งรถคันนั้นไปรับเขาแต่ระหว่างทางเอมิดก็เกิดคลุ้มคลั่งยังกับสัตว์ป่าและเขาก็ได้หายตัวไปทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปหาคนขับรถคันนั้นเลยแหละครับนิกและจูดี้ก็ได้เข้ามาในป่าแห่งหนึ่งและได้เจอกับมอนเชสคนขับรถลิมูซีนคันนั้นเขานั้นโดนเอมิดทำร้ายจนบาดเจ็บปางตายเลยและตอนที่เอมิดโจมตีเขานั้นมันได้พูดขึ้นมาว่าไนท์ฮาวเลอร์ล่ะครับและอยู่ดีๆพี่มอนเชสมันก็คลั่งไปอีกคนด้วยฮอปและนิกก็วิ่งเลยสิมอนเชสมันจะมาแดกทั้งคู่เลยไว้ทั้งสองก็หนีกันสุดชีวิตและจูดี้ก็สามารถจับมันไว้ได้แต่มันก็คลั่งไม่หยุดจนทำให้ทั้งสองนั้นหล่นไปเลยเกือบตายแล้วไหมล่ะเธอจ้าและแล้วทีมงานตำรวจก็ได้มาถึงที่นี่พอดีแต่พอกลับไปที่เกิดเหตุไอ้มอนเชสมันก็ได้หายตัวไปแล้วล่ะครับไปไหนวะเนี่ยสารวัตรโบโกก็คิดว่าจูดี้นั้นหลอกเขาเขาก็เลยขอตามตำรวจของจูดี้คืนตามที่เขาและเธอได้ตกลงกันเอาไว้ล่ะครับแต่แล้วพี่นิกก็ได้พูดขึ้นมาว่าเธอจะไม่โดนไล่ออกเพราะว่าสารวัตรนั้นให้เวลาแค่2วันกับจูดี้ในงานที่พวกเขานั้นทำกันเป็นเดือนยังหาไม่ได้เลยและตอนนี้เธอก็ยังมีอีก10ชั่วโมงในการไขคดีนี้ต่อไป และทั้งคู่ก็เดินหนีมันไปเลยล่ะครับจอมเจรจาจริงๆพี่แกเนี่ยจูดี้มันก็ขอบคุณนิกเลยที่เขาได้ช่วยเธอไว้นิกมันก็ได้บอกว่าอย่าให้พวกมันมาเล่นงานเราเพราะว่าในอดีตนิกมันก็เคยโดนหักหลังจากเพื่อนเพียงเพราะแค่เขาเป็นจิ้งจอกและจากวันนั้นเขาก็ไม่ยอมให้ใครมาเล่นงานเขาอีกเลยนิกมันก็คิดอะไรออกแล้วล่ะในเมืองนี้มันมีกล้องวงจรปิดนี่นาสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้มอนเชสก็สามารถดูได้ไว้จูดี้ก็เลยไปขอให้ผู้ช่วยนายกเบเวเทอร์ช่วยเธอหน่อยเธอก็ได้มาเปิดระบบกล้องวงจรปิดของเมืองนี้ให้และทั้งสองก็เห็นว่าได้มีหมาป่าหน้าส้นตีนมาจับตัวมอนเชสไปและมันก็หอนด้วยนางเอกก็ปิ๊งเลยล่ะพวกหมาป่าก็คือ Night Howler เหมือนที่มอนเชสเคยบอกไงล่ะนิกมันก็ได้หาตัวพวกมันจนรู้ว่าอยู่ที่ไหนนางเอกก็ชมพี่แกเลยว่าความสามารถแบบนิกเนี่ยสามารถมาเป็นตำรวจได้เลยนะจ๊ะเธอจ๋าและทั้งคู่ก็ได้เดินทางมาที่นั่นเลยล่ะครับนิกและจูดี้ก็ได้แอบเข้าไปเจ๊จูดี้มันก็ได้หอนขึ้นมาและทำให้พวกหมาป่านั้นหอนตามๆกันและในระหว่างที่หมาป่าหอนนั้นทั้งคู่ก็สามารถแอบเข้าไปในตึกนั้นได้และจูดี้ก็ได้มาเจอกับสัตว์ที่โดนขังอยู่ที่นี่ซึ่งมันป่าเถื่อนและดุร้ายมากเลยจูดี้ก็ได้มาเจอกับเอมินออตเทอร์ตันแล้วล่ะแต่พี่แกก็ยังบ้าอยู่อีกและจูดี้ก็รู้ด้วยว่าพวกสัตว์ที่หายตัวไปทั้ง14ตัวมันอยู่ที่นี่กันหมดเลยแต่แล้วก็ได้มีคนมาที่ห้องนี้ทั้งคู่ก็รีบหลบเลยล่ะครับไอ้นายกไลออนฮาร์ดก็ได้โผล่มาเขาก็โวยวายกับหมอเลยว่าเราจะทำยังไงกับไอ้พวกสัตว์ที่ดุร้ายทั้งหมดนี้ล่ะฮะเจ๊จูดี้ก็ได้อัดวิดีโอพวกมันด้วยแหละพี่สิงโตก็โวยวายใหญ่เลยถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปตำแหน่งของเขาก็จะชิบหายแน่นอนล่ะครับแต่แล้วพ่อและแม่ของจูดี้ก็โทรมาพอดีทำให้พวกมันรู้แล้วละว่ามีคนแอบเข้ามาในนี้พวกมันได้สั่งคนมาตรวจสอบแต่จูดี้และนิกก็สามารถหนีออกมาได้ทางโถส้วมละครับพี่เสือดาวเบนจามินก็ได้มาบอกกับสารวัตรโบโกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ฮอปได้หาสัตว์ที่หายไปหมดทุกตัวได้แล้วล่ะตำรวจก็ได้บุกไปที่นั่นเลยและนายกเทศมนตรีก็ได้โดนจับตัวไปเขาก็พยายามบอกว่าที่เขาทำไปนั้นเขาพยายามจะช่วยทุกคนไว้เพราะว่าเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นจูดี้มันก็ได้ชวนนิกมาทำงานกับเธอและได้ให้ปากกาอัดเสียงกับนิกกลับด้วยเจ้าหน้าที่ฮอปก็ได้ขึ้นไปให้นักข่าวสัมภาษณ์เธอและเธอก็ได้บอกว่ามีเฉพาะผู้ล่าเท่านั้นที่คุ้มคลั่งและเธอก็ไม่รู้ด้วยว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นกับพวกเขาแต่มันอาจจะเกี่ยวข้องกับทางชีวภาพก็ได้นะบางอย่างที่อยู่ใน DNA เพราะว่าหลายพันปีที่แล้วผู้ล่ามาเป็นสัตว์ที่ป่าเถื่อนและอยู่รอดได้ด้วยสัญชาตญาณของนักล่าและพวกเขาก็อาจจะย้อนกลับไปสู่ความป่าเถื่อนนั้นก็เป็นไปได้การให้สัมภาษณ์นั้นก็ทำให้นิกไม่พอใจอย่างมากเพราะว่าที่จูดี้พูดไปนั้นมันหมายความว่าพวกผู้ล่าทุกตัวอาจจะคลุ้มคลั่งเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเลยสิเพราะว่าฮอปนั้นได้พกสเปรย์ไล่จิ้งจอกไปด้วยนิกก็คิดว่าเธอนั้นไม่เชื่อใจเขา พี่แกก็เลยเดินหนีไปเลยแหละครับและหลังจากนั้น1 สัปดาห์เหตุการณ์ก็หนักขึ้นเข้าไปอีกเมื่อผู้ล่าคลุ้มคลั่งขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้สาเหตุเลยจนทำให้คนอื่นๆกลัวผู้ล่ากันไปหมดและ Zootopia ก็โดนแบ่งออกเป็น2ฝ่ายละครับแถมคนที่คลุ้มคลั่งก็ไม่มีทีท่าที่จะหายสักทีและพี่เบนจามินก็โดนย้ายไปด้วยล่ะครับนางเอกก็อึ้งเลยสินี่เราทำอะไรลงไปเหรอเนี่ยเบเวเทอร์นายกคนใหม่ก็ได้เรียกเธอไปและนายกอยากจะให้จูดี้เป็นหน้าเป็นตาของกรมตำรวจของเมืองนี้เพราะว่าในเมืองนี้กว่า 90% นั้นเป็นเหยื่อและพวกเขาก็คิดว่าจูดี้นั่นคือฮีโร่ล่ะครับแต่จูดี้มันก็รับไม่ได้ที่เธอได้ทำให้เมืองเป็นแบบนี้เธอก็เลยลาออกจากการเป็นตำรวจเลยเสียใจเลยอ่ะเธอก็ได้กลับมาขายแครอทอยู่ที่ชนบทกับพ่อและแม่ของเธอล่ะครับและเธอก็ยังเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่อีกและจูดี้มันก็ได้มาเจอกับเกรจิ้งจอกที่เคยทำร้ายเธอในตอนเด็กๆล่ะครับแต่ตอนนี้เขากลายเป็นพ่อค้าที่โด่งดังแล้วล่ะและพอเขามาเจอกับจูดี้เกรก็ได้ขอโทษเรื่องที่เขาเคยทำร้ายเธอในอดีตเพราะว่าตอนนั้นเขางี่เง่าเองแหละและนางเอกก็ได้รู้แล้วล่ะครับว่า Night Howler มันก็คือดอกไม้นี่เองและไม่ว่าใครที่กินดอกไม้นี้จะทำให้คนคนนั้นคลุ้มคลั่งล่ะครับจูดี้มันก็ปิ๊งเลยสิเธอก็รู้เลยล่ะว่ามันเกิดส้นตีนอะไรขึ้นเธอก็รีบซิ่งรถกลับไปที่ Zootopia เลยจูดี้ก็ได้มาเจอกับนิกอีกครั้งแต่นิกมันก็ไม่สนใจเธอเธอก็เลยขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นแถมร้องห่มร้องไห้ด้วยแหละและพี่นิกมันก็ได้อัดเสียงเอาไว้แถมพี่แกก็ยอมที่จะช่วยนางเอกด้วยไว้เฮ้ยนิกและจูดี้เดินมาหาไอ้หน้าส้นตีนที่มันเคยโดนนางเอกจับได้เพราะว่าที่มันเคยขโมยไปนั้นมันไม่ใช่หัวหอมแต่มันเป็น Night Howler ต่างหากจูดี้ได้พามันไปหามิสเตอร์บิ๊กและบังคับให้มันบอกเรื่องทั้งหมดไม่งั้นมึงตายนะไอ้ดอกมันก็กลัวตายมากจนมันยอมบอกทุกๆเรื่องเลยแหละครับนิกและจูดี้ก็ได้แอบลงมาที่ทางรถไฟใต้ดินและทั้งคู่ก็ได้เจอกับโบกี้รถไฟร้อยๆอันหนึ่งและในนั้นก็ได้มีต้น Night Howler เต็มไปหมดและได้มีแกะตัวหนึ่งเอาดอก Night Howler นั้นไปสกัดเป็นยาทำให้นางเอกรู้แล้วล่ะครับว่าสัตว์ที่คลุ้มคลั่งนั้นเป็นเพราะไอ้หน้าส้นตีนตัวนี้นี่แหละที่เอายา Night Howler ไปยิงพวกเขาจูดี้ก็ถีบมันลงจากรถไฟไปและเธอก็ได้พารถไฟคันนั้นซิ่งหนีเลยพวกมันก็ยังตามมาอีกแถมข้างหน้าก็มีรถไฟสวนมาด้วยจูดี้ก็ได้ถีบมันจนมันไปชนกับตัวสับรางรถไฟและสามารถเลี้ยวมาได้แต่รถไฟคันนั้นก็คว่ำเลยไว้นิกและจูดี้ก็กระโดดหนีออกมาได้ทันและรถไฟคันนั้นก็ระเบิดตูมหลักฐานทุกอย่างนี่เละเทะหมดเลยแต่นี่ก็แอบเอากล่องปืน Night Howler นั้นมาได้ทั้งสองก็ได้มาเจอกับนายกเบเวเทอร์เธอต้องการจะเอากล่องปืนนั้นล่ะครับนางเอกก็เอะใจเลยสิแกรู้ได้ยังไงวะเนี่ยทั้งสองก็ไม่ยอมให้ล่ะครับแต่พวกมันก็จะมาอัดทั้งคู่ไว้ว่าแล้วจูดี้และนิกก็หนีมาสุดชีวิตแต่ทั้งคู่ก็โดนอัดจนลอยเลยไอ้เบเวเทอร์นายกหน้าส้นตีนมันได้เอากล่องปืนนั้นไปได้แล้วล่ะและมันก็ได้เอาปืนที่มียา Night Howler ยิงใส่นิกจนพี่นิกนี่คลั่งเลยสิและเขาก็จะมาแดกจูดี้แล้วด้วยจูดี้ก็รู้แล้วล่ะครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันเป็นฝีมือของไอ้เบเวเทอร์นี่แหละมันต้องการไล่ผู้ล่าออกจากเมือง Zootopia แห่งนี้ทั้งหมดไอ้นิกมันก็จะมาแดกนางเอกแล้วล่ะจูดี้ก็ได้ล่อให้เบเวเทอร์พูดทุกอย่างเลยมันก็บอกจริงๆด้วยแหละครับว่าแผนการทั้งหมดมันเป็นฝีมือของมันเองแหละ นิกและจูดี้ก็ได้เฉลยเลยว่านิกนั้นไม่ได้เป็นอะไรหรอกเพราะว่าที่เบเวเทอร์ยิงใส่นิกนั้นมันเป็นแค่บลูเบอร์รี่และจูดี้มันได้บันทึกเสียงของไอ้นายกหน้าส้นตีนไว้แล้วด้วยพวกตำรวจก็ได้มาจับพวกมันเลยเว้ยเฮ้ยข่าวก็ได้รายงานดังไปทั่วเลยล่ะครับว่าไอ้นายกเป็นคนวงการเรื่องชิบหายทั้งหมดและพวกสัตว์ที่คลุ้มคลั่งก่อนหน้านี้ก็โดนรักษาจนหายกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วล่ะทุกคนก็ได้กลับมามีชีวิตที่ดีเหมือนเดิมและพี่นิกของเราก็ได้รับตำแหน่งเป็นตำรวจด้วยล่ะครับและทุกๆคนในเมืองนี้ก็แดนซ์กันอย่างมีความสุขและเรื่องราวของ Zootopia นครสัตว์มหาสนุกที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่อง Zootopia มหานครสัตว์มหาสนุกโคตรมันนะครับที่ได้จบลงไปนะครับผมก็เป็นแอนิเมชันอีกเรื่องหนึ่งครับที่ผมชอบนะดูมาตั้งนานแล้วล่ะแล้วก็ชอบก็เลยมาให้สปอยเล่าเนื้อเรื่องให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเป็นยังไงมาไงเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยละและอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผมก็พยายามอ่านให้ทุกคอมเมนต์เลยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนละไปละจุ๊บบัก